เอ๊ะเอ๊ะ
แม่งจัดเลนเหมือนคนเพิ่งกดโหลด TFT มาเมื่อ 3 วินาทีที่แล้ว
สมองกูตอนแรกอะสายตากูมองทุกอย่างเลยนะแต่สมองกูไม่ได้คิดเรื่องนั้นอยู่แล้วกูไม่ได้มอง พอมึงพูดขึ้นมาเท่านั้นแหละกูถึงได้มองแล้วถึงสังเกตว่าอะไรวะเนี่ย
เหมือนกระดานหมากรุกของเด็กประถมอะ
โชคดีหน่อยนะที่เลนล่างของเราเป็น silver เขาก็เคลียร์ wave แบบ เขาเคลียร์ wave สู้เพนทิออนน่าจะได้อยู่ แต่มี skill stun เอ้ยแต่มี skill stun ด้วย เฮ้ยอะไรวะ
30 seconds until minions spawn.
กูอยู่คนเดียวอะไรเพื่อน มึงมาบอกอย่างนี้มึงกะจะเอาใช่ไหมเนี่ย
Minions have spawned.
กูตีมึงยับอะกูได้ stack ด้วย นักเลยมี support แบบเนี้ย
กู หลายรอบ
First blood.
โดนเล่นเข้าไปแล้ว ต้นเกมมึงก็อาจจะเสีย แบบจะอะไรจะ trade กับมันไม่ค่อยได้ไม่ได้มากแต่กูก็รู้สึกว่ามึงน่าจะสู้ได้ประมาณเลเวล6ขึ้นไปก็น่าจะสู้ได้แล้วล่ะ
Enemy has been slain. An ally has been slain.
กูสู้ได้อยู่แล้วเพื่อน
ลองกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูไป gank ต้นเกมอ่ะเดี๋ยวกูไป gank เพราะทุกครั้งที่กูเล่นกูก็เลือกที่จะจบบนตลอด
An ally has been slain.
เล่นล่างเหมือนจะแย่นะ
An enemy has been slain.
มันรีวิวไปแล้วเพื่อน
โอเคกูไปเลยแล้ว กัน
Double kill.
เหมือนมึงจะยังไม่รู้อะไรนะไปเดี๋ยว คือมึงกำลังจะตายอ่ะ
You have slain an enemy.
คุณครับเพื่อน
แล้วกูก็น่ากำลังจะตายด้วย เอ้ยกาเลนอย่างนั้นเหรอกาเลนป่าอย่างนั้นเหรอ บันเทิงล่ะ
ไอ้เป็นเมนป่าแต่พอดี
ดูช้าๆกูต้องไปแกงล่างละ
เอ้ย
เลนล่างน่าจะโดนเยอะสุด
อะไรอยู่กลางอะไรอยู่กลาง
Rampage.
But I am no mere story.
An enemy has been slain.
แล้วมึงไม่ยอมกลับบ้านไงมึงก็เลยเป็นอย่างเงี้ย กาเลนน่าจะอยู่บนนะเพื่อนเพราะว่ามันน่าจะต้องฟาร์มบนอ่ะ โอ้กลับเกิดอะไรตอนนี้ โอ้ยังไม่เอาโอ้โหชิลเลย กาเลนอยู่ล่างเพื่อนมึงเห็นใช่ไหม
หายมันหาย
กาเลนอยู่ล่างกาเลนอยู่ล่าง เดี๋ยวกูเปิดอันนี้เลยแล้วกัน เปิดกลับเลย
เปล่า ดูไป
ก็เลยมาเลือกที่จะวิ่งไปเอามังกรแทนที่จะเอากลับอย่างนั้นเหรอแต่มึงก็ คือข้างบนก็จะเป็นของกูเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เฮ้ย
An enemy has been slain.
กูกำลังไปกูกำลังไป
กูอาจจะโดนเวก้าอันติก็ได้ถ้ากูเข้าไป
An enemy has been slain. An ally has been slain.
ได้
You have been slain.
แม่งอันติใส่กูอีก
ร่างการเรนเพิ่งวิ่ง เลนบน ก็จะโดนมันแทงได้ง่ายๆเลย อ่ะ
An ally has been slain.
กูขอสักตัวเหอะ ที่มึงจะมา อยู่ดันยาวด้วยอย่างนั้นเหรอ
First you tall, and I will be the last.
มึงโดนแล้วเหรอเพื่อน
You have slain an enemy.
เอ็กโคโคตรแรงโคตรเหลี่ยม
An ally has been slain. Unstoppable.
Do you want me to bury that?
Dominating.
ถือว่ายังฉลาดอยู่นะ
You have slain an enemy.
เนมาเซีย เฮ้ย
This is my favorite
Replay.
Godlike.
โอ้โหเหมือนชาวโค้ไม่วางกล่องไว้เต็มป่าหลังกูเลย
Double kill.
มันมากำลังไปกำลังไปสองตัวชาโคโมเดไคเซอร์
We're killing buddies.
ตายเดียว
You have been slain.
เฮ้ยแปลกๆ อ้าวไม่หนีไปอ่ะ
You have been slain.
เอ๊ะมันไม่ตายเอ้ยมันไม่โดนอีกู
Legendary.
ไม่ทัน
เฮียไม่มีใครตามชาโคทันเลยเอ้ยเอโค
I eclipse you.
Now you're ready to prowl. I am totally doing this!
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
โง่ไม่นะ
Down.
มันไม่ควรเป็นแบบนั้นเด็ ตัวอะไรวะชาโค ไม่มีใครสนใจมึงหรอกนะกูพูดตรง มึงรักกูได้ไหมล่ะ มึงคิดจะทำอะไรอ่ะกูถามแค่นี้เลยนะ
ชีวิตทั้งที่ของอื่นยังมีพลังชีวิตบวกเวท ตายฮะ
Rampage.
The sins of mortals are paid with the blood of their progeny.
Unstoppable.
มอเตอร์ไซเซอร์หลัง
To walk among people.
An ally has been slain.
โอ้ย
Dominating.
โอ้ย
You have been slain.
มันเลยบทไม่แตกสักทีวะ
The earth, where I hear everything above.
มึงทำอะไรอะจาโค
And wait.
อ่ะดึงมึงอีกแล้ว มึงมีของสองชิ้นแล้วมันจะฆ่ามึงได้ไหม
Many millennia ago.
Shut down.
สวย
ของกันกูมี
13 วิอะ สวยมาก
An enemy has been slain.
I carry my brood mother's name with pride.
อ่ะอย่าเบะ
An ally has been slain.
I will bury you. I am the first you saw. I will.
Shut down.
เยอะเกินเนี่ย
You have been slain.
โอ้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  my god โอ้
เอาเอา เอา
ใจทุกอย่าง แบบเอาสุดจริงๆอ่ะเมื่อกี้
I am the end and the beginning.
แบบไม่เบรกแล้ว
และไม่ได้ด้วย สองนะบนหนึ่ง
I am the last bastion of Ixtal.
เว้ยเร็ว มาดิกลัวหินปาหน้าเลย
My voice is venom!
ก็ตายสองไง
ไม่มา
I am willing to do what is necessary.
แม่งวาร์ปด้วย อุ้ย ไอ้เหี้ย
แล้วเอาได้ไงประเด็นอ่ะ แปลกๆว่ะเฮ้ยเดี๋ยว
Shut down.
ไอ้
An ally has been slain. An enemy has been slain.
จับแม่งเลยจับแม่งเลย จับแม่งเลย
An
<laughs>
จี
enemy has been slain.
โอ้เลยไคเซอร์ตายทำอะไรไม่ถูกใช่ไหม
คิว